สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ปี สองพันสิบ นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ สาม เดือนนะครับ ลองชมไปทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่บางแคถนนกาญจนาภิเษกนะครับ สด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่เสียแวตซื้อเงินสดราคานี้เลยครับ เจรจาต่อรองไปดูรถทดลองขับนะครับ ใครเครดิตดีจะผ่อนเอาไปใช้งานนะครับ ก็น่าจะตกที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ห้า ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับ สำหรับปี สองพันสิบ ตัวนี้ Central Lock Airbag เอ บี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สวยสมบูรณ์ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกันโครงสร้างและเกียร์และเครื่องยนต์ให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบ นะครับ วิ่งไปแล้วโดยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ หาเอาไว้ใช้งานถ้าชอบถ้าใช่ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ น่าสนใจครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ นี่ครับ สภาพภายในถือว่าน่าสนใจครับ สำหรับคนที่ชอบหารถใช้งานเน้นประหยัดเครื่อง พันห้าร้อย ของ Mazda ก็ไม่เป็นรองใครนะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก่อนได้เลยครับ สภาพสวยสมบูรณ์ภายในก็ถือว่าใหม่มากๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าชอบสนใจนะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ จัดไฟแนนซ์ให้เราได้นะครับ ลองชมนะครับ ว่าจะสวยและถูกใจนำไปใช้งานกันได้หรือเปล่านะครับ เน้นผ่อนชิลผ่อนสบาย เน้นใช้งาน ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในราคาไม่ถึง สองแสน ผ่อนเดือนประมาณ ห้าพัน สี่พัน ประมาณนี้ได้รถปี สองพันสิบ ไปใช้งาน ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สมาชิก ฝากไว้นะครับ เอาไปใช้งานกันลองพิจารณานะครับ เช็คจัดที่ใช่และเอาที่ชอบนะครับ จะได้ซื้อเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจ มีรถที่สวย มีรถใช้งาน มันก็ใช้ได้ยาวๆครับ เอาไปใช้งานกันก็คงจะคุ้มนะครับ ในราคาแบบนี้ ถ้าชอบนะครับ ก็เน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างเกียร์และเครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบแล้วนะครับ แถมมีรับประกันให้เพื่อความสบายใจและอุ่นใจนะครับ ก็ถือว่าการันตีให้ดีนะครับ ปกติเขาก็จะเดือนเดียวอะไรแบบนี้นะครับ แต่คันนี้ให้ สาม เดือน ก็ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเช็คสภาพดูแลเรื่องการรับประกันให้เรียบร้อยนะครับ